พลตำรวจตรีพิทักษ์อุปพงศ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเรียกประชุมบริหาร ราชการตำรวจนครปฐมครั้งที่ 10/2568 เข้ม ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนปฐมหนึ่งพึ่งได้พิทักษ์รับใช้ประชาชน
ทั้งหมดลุก ทำความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมทั้งหมดต้อง กับผมร้อยตำรวจเอกเต็มยศสอตายรองสารวัตรสอบสวนหมู่งานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนำข้าราชการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมมาเพื่อรอรับการประชุมบริหารตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครั้งที่ 10/2568 และมอบนโยบายบริหารราชการจำนวนทั้งสิ้น137 นายบัดนี้ผมแล้วครับ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ คุณวัฒนาชูศรีกุล ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมจำกัด และกรรมการชุมชนสหกรณ์ออมทรัพย์ แห่งประเทศไทย กล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าการครับผม
เรียน พลตำรวจตรีพิทักษ์อุปพงศ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและคณะที่เคารพครับ ผมนายวัฒนาชูสินกุล ในนามสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมจำกัด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติ ให้มาต้อนรับของคณะตำรวจภูธรของจังหวัดนครปฐมในวันนี้ครับ ผมคาดว่าในที่นี้ น่าจะมีแม่บ้านเป็นครูบ้างนะครับ มีนะครับคงมีนะครับ แล้วก็ฝากบอกแม่บ้านด้วยนะครับว่าขณะนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมจำกัด ได้ลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้แล้วนะครับ และเงินปันผลปีนี้คาดว่าจะได้รับสูงกว่าปีที่แล้วเลยนะครับท่านจะไปแบ่งกันยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ จะกล่าวประวัติของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมสั้นๆสักนิดนะครับ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมจำกัดก่อตั้งเมื่อปี 2499 ซึ่งขณะนี้เป็นเวลาถึง 69 ปี ก็ได้พัฒนามาเป็นลำดับความเจริญรุ่งเรืองมีความมั่นคงของสหกรณ์ทรัพย์ครูนครปฐมก็เจริญรุ่งเรืองมาเป็นลำดับจนกระทั่งถึงปัจจุบัน มีสมาชิก 12,000 เศษครับ มีทุนดำเนินงาน 13,000 ล้านเศษครับ และในปีที่แล้ว สิทธิประโยชน์ที่สมาชิกสหกรณ์ของเราได้รับไปคือเงินปันผล 5.5 เฉลี่ยคืน 15.50% และว่าการโชคดีของจังหวัดนครปฐมครับที่มีสมาชิกสหกรณ์ทรัพย์ครูนครปฐมมีวินัยทางการเงิน ไม่ค่อยมีหนี้เสียสงสัยสูง เพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตของสหกรณ์ทรัพย์ครูนครปฐมจึงเติบโต ด้วยความมั่นคงตลอดมา ในปีนี้ คาดว่ากำไรมากกว่าปีที่แล้วครับ ใครมีแม่บ้านเป็นครูก็บอกได้เลยครับปีนี้ปันผลและเฉลี่ยคืนมากกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ ในท้ายที่สุดก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านครับขอบคุณครับ
ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านพลตำรวจตรี ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมกล่าวขอบคุณและมอบของที่ระลึกให้กับทาง สหกรณ์ครับ
ครับก็ เรียน คุณวัฒนาชูสินกุลนะครับท่านประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดนครปฐมจำกัดรวมทั้งคณะผู้บริหารนะครับแล้วก็ ทุกท่านที่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับ วันนี้ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่ ท่านได้อนุเคราะห์ให้พวกเราได้มาใช้สถานที่ ในการประชุมครั้งแรกของผม ที่เดินทางมารับตำแหน่งเป็นผู้ว่าการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม นะครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ฟังคร่าวๆสั้นๆในการบริหารสหกรณ์ออมทรัพย์ครูซึ่งก็อาจจะมีความสมาชิกตำรวจมีแค่หลักพัน นะครับไม่ถึงพันด้วยพันนิดๆแต่ที่นี่เป็นหลักหมื่น ตำรวจมีทุนบริหาร นะครับก็หลักพันที่นี่หลักหมื่นล้าน ตำรวจเฉลี่ยคืน นะครับแล้วก็ปันผล นะก็ ปันผลที่ใกล้เคียงกันแต่เฉลี่ยคืนที่นี่มากกว่าเพราะว่าที่นี่มีวินัยทางด้านการเงิน แต่ตำรวจเราวินัยทางด้านการเงินหลายคนก็ถูกออกจากราชการบ้างอะไรบ้างทำให้ก็จะมีปัญหาในเรื่องการบริหาร เรามาฟังคร่าวๆก็จะรู้ว่าการบริหารที่นี่ทำไมเขามีอาคารใหญ่โตทำไมเขามีระบบบริหารที่ดีก็เพราะว่าเขามีโครงสร้างที่ดีมีผู้บริหารที่ดีและฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็ต้องขอบคุณนะครับที่ได้กล่าวสั้นๆ ทำให้ผมได้นั่งคุยกับข้างหลังว่า เราจะพัฒนาตำรวจเรายังไงในเรื่องสหกรณ์เนี่ย นะให้ได้คลายทุกข์ของตำรวจแล้วก็ได้ในสัดส่วนที่เขาควรจะได้รับคือการเฉลี่ยคืนก็คงต้องมากนิดหนึ่ง ส่วนการปันผลคนที่มีหุ้นสหกรณ์คนที่เอามาฝากเพื่อลงทุนเนี่ยก็คงได้แต่ก็คงจะได้ในสัดส่วนที่ไม่มากจนเกินไปนะครับก็วันนี้ผมในนามของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมนะครับก็ขอบคุณท่านวัฒนาชูสินกุลนะครับแล้วก็รวมทั้งท่านกรรมการบริหารทุกท่านนะครับก็หวังว่าถ้าเราจำเป็นต้อง ประชุมคนจำนวนมาก ท่านมีกำไรเยอะแล้วถ้าเราจะเอาอาศัยใช้สถานที่บ้างคงไม่รังเกียจเรานะครับปรบมือขอบคุณท่านล่วงหน้า โอกาสนี้ผมขออนุญาตมอบดอกไม้ให้ท่านนิดหนึ่งครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญท่านรองผู้การ
ต่อไปจะเป็น ก่อนวาระการประชุมจะเป็นการมอบประกาศนียบัตรให้กับทางสปชสนะครับสปตามที่ตำรวจชุมชนพันนะครับได้ที่ฝึกการอบรมเรียบร้อยนะครับเข้ารับใบประกาศจากท่านผู้ประกาศ นะครับขอเชิญทั้งสี่ท่านด้านข้างนะครับ โอมนะสิริเชตกรสปชสสพสามพันครับ
พี่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นเด็กพี่เป็นคนมอบ
พันตำรวจตรี ยุทธนาแสงสีสปชสสพนครศรีครับ พันตำรวจตรีวิวัฒน์นิโนสสปชสสพเมืองนครปฐมครับ พันตำรวจตรีมนชัยค้ายิ่งเหมือนสปชสสพพุทธมณฑลครับ และพันตำรวจตรีกาวีเขียวงามสปชสสพโพแก้วครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับก็เรียนท่านรองผู้ว่าการ นะครับท่าน ผู้กล่าวหัวหน้าสถานี ท่านผู้แทนหน่วย นะทุกหน่วย ตม.สันติบาล ปส.ทางหลวงท่องเที่ยว นะครับ แล้วก็ทุกหน่วยที่มาร่วมในวันนี้ แล้วก็เพื่อนข้าราชการตำรวจ ผู้บริหารของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมทุกท่าน แต่วันนี้เป็นการประชุม มอบนโยบายและเป็นการประชุมบริหารครั้งแรก ผมก็เลยถือโอกาส มาทำความรู้จัก แล้วก็แนะนำการปฏิบัติซึ่งเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ท่านได้รับทราบและเข้าใจ สารวัตรใหญ่นครปฐมเนี่ย พอจะนั่งฟังนโยบายผมได้ไหมสารวัตรใหญ่นครปฐม สารวัตรใหญ่ทางหลวง ท่านไม่มีภารกิจอะไรใช่ไหม ไม่มีนะวันนี้นั่งยาวนิดฟังพี่พูดสักครั้งหนึ่ง แต่ครั้งต่อไปพี่เอาตามวาระการประชุมครั้งนี้พี่เป็นครั้งแรกแต่พี่จะพูดนโยบายน้องฟังเอง ถ้าไม่ถูกถูกใจก็คอมเมนต์ได้นะ เหนื่อยนะแต่ว่าทางหลวงวัดใหญ่ทางหลวง นะครับเอาไว้ใช่ไหมโอเค สิ่งแรกที่ ผมจะนำเรียนท่านให้ทราบประวัติกันนิดหนึ่งหลายท่านในนี้ อาจจะไม่รู้ว่าผมคือใคร มาจากไหน จริงๆแล้วเนี่ยยศเนี่ยน่าจะรู้จักผมดี ผม เป็นข้าราชการตำรวจครั้งแรก ยศชั้นประทวนที่จังหวัดนครปฐม ก็คือนักเรียนในตำรวจปีหนึ่ง อยู่ที่อำเภอสามพราน เป็นชั้นประทวนครับ เรียนสามพรานปี36จบปี40เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่34เรียนอยู่ที่ ลุมพินี ข้างกับบ่อนไก่ แล้วก็มาเรียนที่นี่ จบปี 40 เป็นรองหัวหน้านักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นที่ 50ไม่ได้เลือกตามคะแนนที่มีอยู่ เลือก เป็นผู้คำหมวด โรงเรียนน้องตำรวจทำหน้าที่ปกครองนักเรียนเตรียมทหาร ไปปกครองนักเรียนเตรียมทหารอยู่1 ปี ทั้งที่ ผมก็ไม่ได้เรียนคิริ้วกิเลสหรอก ผมได้โล่รางวัลเรียนดีที่3ของรุ่น 3.89 ปี 4 ปีเดียว ปีอื่นก็ที่10 กว่า แต่ปี 4 ไม่มีภาษาอังกฤษผมก็เลยได้ 3.89 ผมสอบสำนวนการสอบสวนได้ที่2ของรุ่น2ขั้นปีแรก ณปี 40 ไม่มีขั้นขึ้นมีขั้นหนึ่งละ2ขั้น คนที่สอบที่1ถึง10ได้2ขั้น คนที่สอบได้ที่1ก็นั่งข้างๆผมอยู่นี่แหละ ท่านอิทธิพลสอบได้ที่1สำนวนการสอบสวน ผมสอบได้ที่2ได้2ขั้นปีแรก ท่านอิทธิพลเลือกลงพนักงานสอบสวน ผม ไม่ได้เลือกลงพนักงานสอบสวนต้องเข้าไปรับใช้โรงเรียน ผมรับราชการเป็นพนักงานสอบสวนนะ ผมไปเป็นรองสปสน.บุคโล ผม ย้ายกลับมาภาค 7เริ่มต้นชีวิตภาค 7 ณ นครปฐม เป็นรองสวปสภ.สามพรานครับ พี่เทียมรุ่น51เป็นรองสารวัตรสืบสวนสามพรานพี่บิ๊กย้ายไปเป็นรองสารวัตรสืบสวนโพแก้ว ผมเริ่มต้น นักเรียนในร้องตำรวจสามพรานรองสารวัตรอยู่ที่โรงเรียนร้องตำรวจรองสปสภ.สามพราน ผมไปขึ้นสารวัตรที่เมืองเพชร ผมกลับมาตำแหน่งที่2ในนครปฐมเป็นสารวัตรหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษคนแรกของจังหวัดนครปฐมปี 48 ยกฐานะจากรองสารวัตรหัวหน้านวพ.ขึ้นเป็นรองผู้กำกับสืบสวนจังหวัด คนแรกก็คือท่านสมเกียรติแสวงสุขรุ่นที่ 41 ผมเป็นสารวัตรนวพ.ท่านปรีชาติมหอมเป็นสารวัตรสืบสวนจังหวัด ฉะนั้นโครงสร้างสืบสวน เริ่มจากนวพ.ผมสวมคนแรก ย้ายมาเป็นนวพ.ปี 48 ปี 52 ผมขึ้นรองผู้กำกับปเมืองนครปฐม ปี 53 ผมเป็นรองผู้กำกับจราจรเมืองนครปฐม ปี 55 ผมเป็นผู้กำกับเมืองกาญจนบุรี ปี 58 ต้นปีผมเป็นผู้กำกับเมืองราช ปี 59 ผมเป็นผู้กำกับสามพราน ปี 62 ผมเป็นรองผู้การสุพรรณ ปี 63 ผมเป็นรองผู้การกาญจนบุรี ปี 64 ผมย้ายกลับมาเป็นรองผู้การนครปฐม ทุกตำแหน่งผมเป็นหมดแล้วนะนครปฐม ปี 68 ซึ่งคำสั่งมันเลทจริงๆแล้วต้องปี 67 วาระปี 67 เป็นผู้การกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาค 2 และผมก็ย้ายกลับมาเป็นผู้การนครปฐม ในคำสั่งนี้ณฉะนั้นเนี่ย ป้ายที่ติดบอร์ดอยู่ที่ห้องประชุมพจว.นครปฐม มีผมคนเดียวที่รับราชการในนครปฐมทุกตำแหน่ง และรับราชการเริ่มต้นชีวิตเป็นตำรวจในนครปฐมคือโรงเรียนตำรวจสามพรานโปรดอย่าถามว่าผมมีประสบการณ์ หรือรู้จักคนรู้จักพื้นที่ รู้จักบริบทแห่งนครปฐมหรือไม่โปรดอย่าถาม โปรดอย่าถาม ผู้การนครปฐม อย่างมาก คนที่น่าจะอยู่มากสุดน่าจะเป็นพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบก็เป็นแค่2ตำแหน่ง พี่คำลนก็เป็นไม่กี่ตำแหน่ง ส่วนใหญ่ก็รับราชการที่อื่น หลังๆมานี่มาเป็นผู้การแล้วก็ไป ฉะนั้น ผม ได้รับโอกาสจากผู้บัญชา ให้มาดำรงตำแหน่งที่นี่ผมมาเพื่อตั้งใจ สร้างความเชื่อมั่นและศรัทธาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐม นี่คือความตั้งใจของผม ผมไม่ได้ตั้งใจอย่างอื่น เพราะอะไร เพราะบ้านผมตอนนี้ ก็อยู่ที่นครปฐม อยู่บ่อพลับ ผมสร้างบ้าน ผมอยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่ปี 50 บ้านเลขที่ 50 เริ่มอยู่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 18 ปี ที่บ่อพลับหมู่ 7 ไม่เคยย้ายบ้านไปไหนเลย แม้ชีวิตต้องย้ายบ้านแต่บ้านไม่เคยย้าย และฉะนั้นเนี่ย ผมพูดตรงนี้เพราะว่าผมอยากให้พวกเราเข้าใจว่า ปัญหา มีไว้ให้แก้ ไม่ได้มีไว้ให้กู้ และฉะนั้นสิ่งใด ที่เราจะทำให้ ประชาชนในนครปฐมรักเรา ภาคภูมิใจในความเป็นข้าราชการตำรวจ ภาคภูมิใจในความเป็นข้าราชการข้าของแผ่นดิน เป็นผู้ที่ออกไปดูแลปกครองพี่น้องแทนพระมหากษัตริย์ ซึ่งสมัยก่อนท่านทรงอำนาจแล้วก็ดูแลเองใครทุกข์ร้อนสมัยสุโขทัยก็ไปสั่นกระดิ่งไปตีฆ้องพระมหากษัตริย์ออกมารับเรื่องแล้วก็ให้คนไปจัดการ เดี๋ยวนี้บ้านเมืองเจริญก็มีข้าราชการต่างพระเนตรประกันไปทำหน้าที่ตามพื้นที่ต่างๆเข้าใจนะครับท่านเข้าใจบริบทผมแล้วนะ ท่านจะได้เข้าใจว่า ผมรู้ทุกเรื่องในจังหวัดนครปฐม นโยบายผม ต้องเริ่มจากนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมไม่ใช่ผู้ที่สูงสุดในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ฉะนั้นผมจะไม่มีนโยบายอะไรเลย นอกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ให้มา ผมไม่ใช่คนสร้างภาพ ผมไม่ใช่สร้างนโยบายที่จับต้องไม่ได้กับประชาชนแล้วก็สร้างอินฟลูเอนเซอร์ผมดังอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็หายไปกับเมื่อผมย้ายจากจังหวัดนครปฐม ผมไม่เคยทำและผมไม่คิดจะทำ ผมไม่จำเป็นต้องเด่นต้องดัง แต่ผมจะมีความภาคภูมิใจว่าผมทำมาหน้าที่อะไร ในตำแหน่งผู้ว่าการเพื่อพี่น้องประชาชนและข้าราชการตำรวจที่อยู่ในสังกัดของผม อ้าวนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตีความนะใครที่ ยัง มือกูยาวสาวได้สาวเอาไม่คิดถึงหัวอกพี่น้องประชาชน ระวัง โปรดระวังและระวัง นครปฐมผมไม่อยากจะเซ็นคำสั่งให้ใครออกจากราชการ ไอ้ประเภท ไม่รู้จักว่าอะไรควรไม่ควร อาหารมันมี ต้องรู้จักเลือกที่จะกินแต่ไม่ใช่กินโดยไม่เลือก